เคค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับ เอ้ย ไม่ใช่สิ เราจะไปเดินออกกำลังกายที่หาดต่อนะคะ นี่ก็จะเป็นขาลงของเรา ขี่รถหาจะเสริมมันสิเห็นบ่พ่อใหญ่เอ้ย ก็จะมีน้องหมานะคะ นอนตะเกียกตะกาย <laughs> เป็นไงคะสาวพรเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากๆเลย
คือว่าว่าเหนื่อย
เอ้า ก็เหนื่อยอันออกกำลังกายไหม เมื่อยขา
เอาสิเบรกได้ไหม
นี่นะคะ เราก็ลงเขาแล้วนะคะ
นี่ก็จะเป็นทางลงเขานะคะ มันตรงนี้มันจะชันๆนิดนึงนะคะ
สีสั้นหน่อยนึงนะพี่น้องเอ
เบรกอ้ยู่อยู่หมดละ
ย
นี่นะคะ ส่วนนู้นก็จะเป็นแสงไฟนะคะ เป็นตึกนะคะ หรือว่าเป็นร้านอะไรต่างๆ อ้อมถึงนู่นเนาะ อ๋อป่ามันก็อ้อมถึงพุ่นเนาะ
อ๋อ มันมีเขาค่อยหน่อยบ่ ขึ้นเขา ขึ้นเขาพระตำหนัก แล้วก็เขาอันอีหยังซอ ซอทะล่อทะเลออีหยังเขาขึ้นเด้
บ่หมายถึงพูนไฟอยู่ทะเลริมเล
ไม่รู้อ่ะ
อันนั้นเกาะล้านหรือว่าอะไร มันแม่นอยู่นี่บ่ อ่า อ่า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  สาวพรพาซิ่ง ตึ๊กโอ้ยจะเป็นเบรกนี้
บรรยากาศจะสวยนะคะ ขึ้นมา
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
บรรยากาศดีมากพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง
เหมาะมาออกกำลังกายกับเพื่อนๆแล้วก็มานั่งเล่นนะคะ เขามีเวลาปิดบ่ฮะ
มาหาผู้กัน ไม่รู้ ยังไม่ถึง
ชื่อ ลมเย็นมากๆเลยค่ะทุกคน อ่า
ลงแล้วนะคะ
ตรงนี้นะคะ เขาก็จะชอบมาถ่ายหนังหรือว่าละครกันนะคะ มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ตรงนี้ โอ้ กล้อง กล้องมันจะมัวมัวมันจะโฟกัสแล้วก็ไม่โฟกัสนะนะคะ เพราะว่ากล้องมันไม่ได้อยู่เฉยๆเนาะ นี่
ไปแล้วบรรยากาศอันสวยงามมาก ชิวๆนะคะ ชิวๆขับรถชิวๆ
สาว สาวพลอยกับโบ
เอาก็มากดกดอันกล้องหน้า
บอมันสะดุดคุดทัน
บ่ บ่ จะตก
เจ้าตูบน้อย
ทำไม ไม่ตกไรค่ะ
จะหนูมันจะสิว่าสวัสดีค่ะ <laughs> นั่นก็จะเป็นศาลเสือสมิงนะคะ ฉันขอสัญญา กอดฉันให้นานๆได้
นานได
้
ไหม
ไหม <laughs> ป่าป่าลองดีๆเดี๋ยวป่าลองก่อนนะ นี่ก็จะเป็นเอ่อตรงที่เราไปลงขี่รถลงมาเมื่อกี้นะคะ จะเป็นตัวอักษรคำว่าพัทยานะคะ P A T T A Y A นะคะ
ไอ้เขาจะเอาไปทางไหนวะเนี่ย เอ๊ะ ไปทางนี้ป่ะเห็นป่ะนี่รถ ตรงนี้เหรอ
อาคารจอดรถพัทยาเข้ากับกับทางนี้ก็จบ
อ๋อ ใช่ไหม ไม่ใช่นี่ไงเราไปนี่ก็ได้เห็นไหม
มันเราจะอ้อมไปทำไมเขาก็ได้ไปตรงนี้คือเก่า <laughs> ห่วยกลับทางเก่าดิมี
ตรงไหนตรงรถ
ไปทางนี้ก็ได้
หมอวิวก็ไม่ซินอ่าสาวพรก็ไม่ซินทางนะคะ
อยากเล่นสเก็ตบอร์ดมากเลยค่ะทุกคน
เอาเบิ่งกล้องเนี่ยกล้องไปทางใดเบิ่งวิว
กล่องก็อยู่น้ำถนนนี่แหละ
บ่วิวงามบ่เบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่
เอาสู้สู้
ให้พี่น้องเบิ่งแหน
เด้ โอ่้ ทำไม
เอาไฟเลี้ยว
ร้องไห้ ฉัน
ไฟเลี้ยวเปิดตั้งแต่ลงเขา
สาวฮอนลืมปิดไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็จะมาอ้อมหอนาฬิการอบหนึ่ง
เหมือนตรงเมื่อคืนนะคะตรงตรงนี้ที่ที่เรานั่งไลฟ์สดเมื่อคืนตรงนี้
ตรงนี้ที่เรานั่งไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกา
หอนาฬิกา
อ่า
เราก็จะออกไป ออกไปไหน
ออกไปเอ่อ walking street นะคะ ไปทาง walking street แล้วก็ตรงไปชายหาดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดที่ชายหาดกัน
นี่เริ่ม
นี่นะคะสวยมากเลยหัวใจ เปิดเมืองพัทยามากันได้แล้วนะ มีรถข้างหลังด้วยนะคะสาวพร รถขายอุ้ยอยากกิน <laughs> ออกกำลังกายมาว่าหันอยากกิน
อยากกินอยากกิน
ก็ชูดิ
เราก็กลับแล้วฝั่งนี้แน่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 
นั่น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  ฉันโอ้โห ร้องไห้ฉันขอสัญญา กอดฉันให้ นานๆได้ไหมโอ้ยโรงแรมอันนี้เปิดแล้วตัวนี้
ไปดูแล้ว
นี่นะคะกล้องมันก็จะไม่โฟกัสนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน เอ่อ มันไม่อยู่กับที่นะคะ
เราก็ดูข้างในนะคะเงียบกริบเลย
เป็นเสียง สดมันก็จะเบลอๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อในนี้เป็นเอ่อ อันนี้เนาะดีแล้วนะคะที่มันเบลอ เพราะว่าข้างใน walking นี่นะคะ มันก็จะเป็นเอ่อสถานที่เที่ยวนะคะ แบบ
ก้อยเขาคืองามแต่ดีคือใดวะ
ของวัยรุ่นแล้วก็เอ่อ เอ่อหลังต่างชาตินะคะ มันก็เบลอไว้ดีที่สุดแล้วนะคะ
ฟ้าลังฝนบ่
ใช่ค่ะ มันเป็นคลับนะคะ เป็นคลับเป็นบาร์
เงียบหมดเลย เงียบหมดเลยนะคะ เงียบหมดเลย
เท่ากับเบลอไว้สิแล้วเนาะ
มันจะจังหน้าที่เหรอ
มันบ่โฟกัสหก
บ่
โอเคค่ะ แล้วเราก็จะตรงไปเลย ตรงไปเลยสาวพรบิดแง้นๆไปเลยเอ้ยวันนี้คนยังบ่มาเนาะมันยังมสองสามอง โอ้นั่นโอ้นั่นนะ <laughs> โอ้รถเก๋งรถเก๋ง โอเค เจ็ดนาทีแล้ว